วิตนะครับให้กับวิกฤตความรุนแรงทางการเมืองไปแล้วถึง 2 คนนะครับในพื้นที่ใกล้เคียงกับเวทีชุมนุมของกลุ่มกปปส.ที่แยกราชประสงค์ทีมข่าว NBT News Focus นะครับได้ลงพื้นที่ไปสำรวจพบว่ายังมีพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับพาเด็กๆเข้ามาในย่านนี้หลายคนก็กลัวและก็กังวลถึงความไม่ปลอดภัยว่าจะเกิดเหตุซ้ำอีกนะครับแต่ก็มีเหตุผลทางครอบครัวที่ไม่สามารถทิ้งลูกไว้ได้เพียงลำพังชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณพิมยาดาภัทรีพีรากร
พื้นที่หน้าห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีราชดำริยังคงมีผู้ปกครองพาบุตรหลานเข้ามาทำธุระและกิจกรรมในพื้นที่นี้ ซึ่งบริเวณนี้เคยเกิดเหตุระเบิดจนทำให้มีเด็กต้องสังเวยชีวิตให้กับวิกฤตทางการเมืองไปถึง2 คนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา นางอรทัยศรีภูมิซึ่งทำงานอยู่ในย่านนี้เป็นหนึ่งในพ่อแม่ที่จำเป็นต้องพาลูกสาววัย3 ขวบเศษเดินทางมาด้วย ทั้งที่รู้ว่าเสี่ยงแต่เมื่อเสร็จธุระแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงเข้าใกล้พื้นที่ชุมนุม
พอดีมาแวะแป๊บเดียวอะค่ะมาหาน้องเขาแล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วเพราะว่าทำงานอยู่ที่เนี่ยค่ะที่บิ๊กซีเพราะว่าเดี๋ยวขาออกก็จะออกด้านหลัง ค่ะ
เหตุผลที่ต้องพาลูกสาวมาด้วยเนื่องจากนางอรทัยไม่อยากปล่อยลูกไว้ที่บ้านโดยไม่มีใครดูแลแต่ด้วยหัวอกของคนเป็นแม่การได้เห็นลูกอยู่ในสายตานับว่าเป็นความอุ่นใจที่แม้จะไม่รู้ว่าสถานการณ์ข้างหน้าจะเป็นเช่นไร
ก็กลัว กับลูกอะค่ะ แต่ตัวเราเองอะเราไม่นี่ห่วงค่ะรักมากด้วย เพราะว่าเลี้ยงลูกคนเดียว
แต่เมื่อเข้าใกล้พื้นที่ชุมนุมผู้เป็นแม่รายนี้ยอมรับว่ารับรู้ได้ถึงความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินทั้งกับตัวเธอเองและลูกสาว จากนี้ไปเธอคงต้องคิดทบทวนและไตร่ตรองมากขึ้นกับการพาลูกมาในพื้นที่นี้ก่อนที่ภัยจะมาถึงตัว
ก็เมื่อก่อนจะพามาถ้าไม่มีคนดูอะค่ะก็จะพามา ค่ะแต่ช่วงนี้คือจะไม่ได้พามาเลย
สถานการณ์ทางการเมืองที่เกิดเหตุร้ายรายวันทำให้นางอรทัยเกิดความกังวลใจอย่างมากว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นซ้ำรอยอีกและไม่อยากให้ครอบครัวไหนต้องมาเผชิญกับความสูญเสียที่ไม่อาจเรียกคืนกลับมาได้ พิมยาดา ภัทรีพีรากร NBT News Focus